เห็นคลิปคลิปหนึ่งแหมพี่น้อง เพิ่นออกมาบอก ให้เตรียมเงินในกระเป๋าของคุณ คนละหนึ่งร้อยบาท เพื่อสมทบทุนฟ้องคนที่กล่าวเท็จคนนู้นคนนี้ เอ้า มันเป็นอีหยังที่ตลกเด้พี่น้อง แทนที่สิบอกว่าเตรียมเงินในกระเป๋าของคุณคนละหนึ่งร้อยบาท เพื่อสมทบทุนไปช่วยแนวหน้าที่กำลังมีปัญหาอยู่ณขณะนี้ หรือไปช่วยผู้ที่กำลังเดือดร้อน ในศึกสงครามหรือว่าช่วยเรื่องอาหารการกินในเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น สั่นตัวมันยังค่อยที่น่าสนับสนุน อันนี้อ่ะเอาบอกว่าสะสมเงินเพื่อที่จะไปจ้างทนายไปฟ้องคนที่ด่ากันนะแม่พี่น้อง เอามันแม่นอยู่บ่ นี่บ่สังคมที่จะต้องข้อไอ้ต้องการความช่วยเหลือ โอ้ยอย่าพากันป่วงหลายพี่น้อง อีหลีตัวเล่นว่า เอาอีหยังคือจังสิไปทั่วทีปทั่วแดนแทนในขณะบ้านเมืองกำลังเกิดเรื่องเกิดเล่าวอยู่ขนาดนี้บ่มีเรื่องเหตุบ่ หรืออยากหาเงินใส่กระเป๋าเจ้าของบ่ หลอกพวก เอฟ ซี โง่ๆหรือว่าพวกที่โลกสวยหรือว่าอีหยังสิเล่นบ่เข้าใจเนาะความคิดความสมองของแต่ละคนมันคือเป็นจังซั่นอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เรายังคิดถึงว่าติดตามต้องซอยเหลือสังคม ว่าเอาไปเอาเงินไปซอยหมองหันหมองนี้จังสั่นจังซี่ เพิ่นก็ยังบอกกล่าว เอฟ ซี เพิ่นว่าให้ไปซอยหมองหันหมองนี้เพิ่นก็แจ้งเตือนหรือบอกข่าวจังสั่นจังซี่ ไปเห็นแล้วโอ้ยเหนื่อย เมื่อยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยน้ำความคิดสมองของแต่ละคนสังคมมันคือเป็นจังซี่ อันผู้ใดไอ้อิหยังว่าความคิดที่อ่อนหรือว่าโลกสวย หรือว่าแบบผู้ใดเหมือนกับพลิ้วไปตามลมแรงโน้มถ่วงของคำพูดจังซี่นะ โดยบ่ใส่สมองคิดไตร่ตรองกับเหตุการณ์ในหลาย ๆ เหตุการณ์ ก็อาจจะถูกตั๋วถูกต้มได้ง่าย ๆ เออคันผู้ใดอยากให้ถูกตั๋วถูกต้มก็เอาตามที่สำบายใจก็แล้วกัน แต่ว่าเล่นไปเห็นคลิปแล้วโอ๊ยเล่นว่ามันแม่นอยู่ซะบ่คนมีการศึกษาเขาจะเฮ็ดกันจั่งซั้นอยู่เหรอคนร่ำคนรวยเขาจะเฮ็ดกันจั่งซั้นเหรอแม่นบ่ล่ะคนมีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะเล่นว่าที่จะเฮ็ดจั่งซั้นนะคนที่เขามีสมอง เขาบ่เฮ็ดจั่งซั้นดอก เขาบ่จกเงินในกระเป๋าเจ้าของเพื่อไปสมทบทุนแล้วก็จ้างทนายฟ้องร้องคนที่ด่ากัน มันสร้างความแบบ แตกแยกมันสร้างความวุ่นวายให้สังคมมันเหมือนกับไป สนับสนุนเรื่องที่ไร้สาระเรื่องที่ปัญญาอ่อนจังซี่แหมคนดีๆเขาบ่เฮ็ดกันดอกมีแต่ผีบ้าละเฮ็ดกันอีหลีตัวสำหรับ Rin Rin เห็นแล้วโว้ย มันเป็นอีหยังที่ เรียนก็เรียนสูงอยู่เบิ่งทรงแล้วเนาะเรียนสูงอยู่อยู่ในตระกูลผู้หลักมากดีอยู่ อีหยังคือจังซี่มีความคิดความอ่านแนวนั้นเรียนน่ะคนจนบ่มีเงินมีทองถ้า ถ้าเกิดว่าคนถ้าเรียนมีโอกาสได้เรียนสูงๆหรือว่ามีเงินมีทองเรียนก็สิซอยสนับสนุนสังคม ให้ดีกว่านี้บ่แม่นว่าสิไป เอาเงินไปสมทบทุนเพื่อจ้างทนาย ไปปราบคนที่ด่ากันโอ๊ยแม่นอยู่สบ่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ตายอยากหัวแล้วก็อุ๊ยจักอีหยัง อ่ะโรงเรียนโรงเรียนอุตส่าห์ไปเรียนมาบ่เสียดายเงินบ่ที่พ่อแม่ส่งเสียคือว่าได้วุฒิปริญญามาฟรีๆคือว่า เคยได้แต่เงินที่ง่ายๆมาในชีวิตมันก็เลยแบบก็แค่พูดไปอีหน้าไหนมันโง่ก็โอนมาสิ เห็นปะ โอ้ยก็แล้วแต่ผู้ใดสิไปตกหลุมให้เขาหลอกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าโง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำนั่นล่ะ มักฮักศิลปินคนใดก็อย่าเกินขอบเขตพี่น้องเฮาต้องใช้สมองในการไตร่ตรองอย่าให้เขาได้มาหลอกต้มมาตั๋วได้ง่ายๆ เฮามีหยัง เฮาก็ต้องคิด ว่าอันใดมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์อันใดสิ เป็นประโยชน์ต่อสังคมอันใดที่จะเป็นโทษต่อสังคม เฮาอย่าไปเสียโง่คนแหมแม่นบ่เฮาอย่าไปหลงกลพวกจั่งซี้เพราะว่าพวกจั่งซี้เขาบ่ได้หวังที่จะมาซอยเฮาอีแท้อีหลีดอกคันเขา สิซอยเฮาอีแหล่อีหลีน่ะเขาบ่ได้มาแบบที่ว่า รวบรวมเงินคนละหนึ่งร้อยบาทเพื่อไปจ้างทนายเอามาปราบคนที่ด่ากันจั่งซี้นะมันบ่แม่นมันมีวิธีออกตั้งหลายทางมันบ่แม่นสิเฮ็ดจั่งซั้น ถ้าพวกมีปัญญามีสมองนี่ ฟังแค่นี้เขาก็จะรู้แล้วพี่น้องเขาบ่โง่ดอกไอ้พวกที่โง่ก็คือก็แล้วแต่อยากให้อยากเป็นคนโง่ให้เขามองให้เขาเหยียบก็แล้วแต่นะ หลายๆเพจหลายๆหยังเขาก็ออกมาบอกมาเตือนอยู่ พวกมิตรภาพแบบนี้มันหลายเออ มันมันสิมาในรูปแบบที่ว่า ก่อกระแสบ้างอิหยังบ้างอยากเป็นคนเด่นคนดังบ้างทำท่าว่าออกมาซอยเหลือจังสั่นจังซี่มาปั่นกระแส จังสั่นจังซี่พี่น้อง หาลางเทื่อเฮาก็ต้องใส่สมองคิดแน่เด้อ ฟังอีหยังเว้าอีหยังก็อย่าหลงจนเกินไปอย่าเฮ็ดให้เขา ไปตั๋วเจ้าของได้ง่ายๆ เบิ่งอีหยังก็ใช้สมองคิดและไตร่ตรองกรองเยอะๆ เนาะ เอามาฝากกันฝากเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อก็แล้วแต่เด้เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของ สิควักหรือบ่ควักมันก็เรื่องของเจ้าของเนาะฝากไว้คิดนิดนึงอะจ้า ส่ำนี้ล่ะไปแล้วจ้า